أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ อัลฮัมดุลิลลาห์สำหรับคลิปที่สองก็กลับมานะคะ ในครั้งนี้ก็คลิปที่สองเนี่ยให้เราสังเกตที่เลขสองนะคะ ดูเลขสองนะคะ ลักษณะการ เอ่อเขียนของมันนะคะ เราต้องรู้จักตัวเลขด้วยค่ะ เพราะว่ามันจะต้องถูกใช้ในเรื่องของการ เอ่อเปิดหน้าอัลกุรอาน หรือว่าการจำอายะห์นะคะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ เรามาดูที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ยกยอดมาจากหน้าที่แล้วนะคะ ยกยอดมาจากหน้าที่แล้ว อักษรแรกนะคะที่เราเจอช่องบนสุดค่ะ บะ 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 มีมัครอจหรือว่าฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากทั้งสองในส่วนของรอยเปียกค่ะ ริมฝีปากทั้งสองส่วนของรอยเปียก จำรูปให้ดีค่ะ จำรูปไว้นะคะ เขียนจากขวาไปซ้ายแล้วใส่จุดค่ะ ทำให้แบนๆไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ตัวบะเนี่ย เวลาเราออกเสียงมันก็คือเราแค่เปิดปากออกค่ะ บะ บะ แบบนี้นะคะ ใส่สระอาหรือว่าสระฟัตฮะก็อ่านว่า บา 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 ต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะเหมือนกันเลยค่ะ รูปทรงนะคะเหมือนกันเลย รูปลักษณะเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าต่างกันแค่จุดนะคะ บะมีจุดอยู่ด้านล่าง จำรูปไว้นะคะ ตะเหมือนตาของเราเหมือนลูกตาดำเราเนี่ยค่ะ มีสองจุดแบบนี้แหละนะคะ แล้วก็ตัวตะเนี่ยนะคะอ่าขอขอมาอัฟค่ะ ตัวบะเนี่ยก็คือเท่ากับบอใบไม้นะคะ เหมือนบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้บอกอีกทีนึงค่ะ เท่ากับบอใบไม้ ต่อมาตัวตะค่ะ ก็แน่นอนค่ะ ต่อเต่าละค่ะ ตัวต่อเต่านั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวตะนะคะ ให้สังเกตการฟังให้ดีนะคะ ตัวตะ ตะ ตะ มันจะมีลมแทรกออกมาค่ะ เพราะว่าตัวตะเนี่ยนะคะ มัครอจหรือว่าฐานเกิดของมันอยู่ที่ปลายลิ้นนะคะ หรือว่ายอดลิ้นของเราเนี่ย เอาไปแตะหรือว่าไปจรดนะคะ ไว้ที่ตรงโคนฟันบนค่ะ โคนฟันบนอยู่ไหนก็คือส่วนที่เหงือกกับฟันน่ะมันยึดติดกันเอาไว้นั่นแหละค่ะ เราเอายอดลิ้นหรือปลายลิ้นของเราไปแตะเอาไว้นะคะ ไม่ต้องกดแน่นค่ะ ถ้าเรากดแน่นน่ะลมมันจะไม่ค่อยออกค่ะ มันจะเป็นตา ตา ตา แบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเราใช้แค่ยอดลิ้นไปไปวางไว้ หรือว่าไปที่เขาใช้คำว่าจรดหรือว่าแตะไว้เนี่ยนะคะ มันก็จะมีลมออกมาได้ง่ายค่ะ ตะ เบาๆค่ะ ตะ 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 อ่า ยิ่งเวลาใส่สระเนี่ยนะคะ จะยิ่งชัดเลยค่ะ ลมจะยิ่งออกชัดเลย ตะ ตา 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 เห็นไหมคะ มันจะไม่เป็นตา ตา ตา อันนั้นลิ้นกดแน่นแข็งเลยนะคะ อ่า เราจะหนีอันนั้นไปนะคะ เราจะใช้แค่ยอดลิ้นพอ อ่า ใส่สระอาก็อ่านว่า ตา ใส่สระอาอ่านว่า ตา ใส่สระอาอ่านว่า ตา แต่ถ้าถ้าไม่มีสระใช่ไหมคะ ชื่อว่าอะไรนะคะ ชื่อว่าตา ตา ตา แบบเนี้ยค่ะ อ่า พอใส่สระปุ๊บ ก็กลายเป็นอ่านว่า ตา ตัวนี้อ่านว่าอะไรนะคะ บ้า พูดนะคะ บ้า จำรูปด้วยค่ะ จำรูปด้วย บ้า จำรูปด้วยค่ะ เหมือนลูกตาดำเลย ตา ไม่กดลิ้นนะคะ อ่า ตา ตา ให้ลมไหลค่ะ ตา ต่อมาค่ะ เราจะลงมาที่หน้าใหญ่ ในช่องใหญ่นี้เลยนะคะ อ่า อย่าลืมค่ะ เราจะออกเป็นเสียง อา ปกตินะคะ เป็นเสียงพื้นฐานนะคะ ตา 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 แบบนี้นะคะ เอาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มอ่านเลย ตา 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 บา อาตา บาตา อาตา ตาบา ตาตาบา ตาบาตา บาอาตา ตาอาบา อาบาตา อาตาบา อีกนาทีนะคะ ตาตา ตาบา อาตา บาตา อาตา ตาบา ตาตาบา ตาบาตา บาอาตา ตาอาบา อาบาตา อาตาบา ดูช่องล่างนะคะ เป็นสามกลุ่มค่ะ เป็นสามกลุ่ม สามลมหายใจนะคะ อ่านตามนะคะ อลิฟ บะ ตะ ตะ อย่าลืมค่ะ หายใจเข้า แล้วก็เก็บลมหายใจไว้ระหว่างที่อ่านนะคะ เราจะไม่หายใจระหว่างอ่านนะคะ หายใจเข้าค่ะ อัลิฟ บะ ตะ ตะ ลิ้นหลวมๆหน่อยนะคะ ยอดลิ้นหลวมๆหน่อยนะคะ ไม่กดแน่นนะคะ ลมจะได้ไหลออกมาค่ะ มาใหม่ค่ะ อัลิฟ บะ ตะ ตะ หายใจเข้าค่ะ อัลิฟ บะ ตะ หายใจเข้าค่ะ อัลิฟ บะ ตะ อีกทีนะคะ อัลิฟ บะ ตะ ตะ อัลิฟ บะ ตะ อัลิฟ บะ ตะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ หวังว่าทั้งสองหน้าจะ ผู้เรียนนะคะ หรือว่าพี่น้องจะ เอาไปฝึกนะคะ ลองเปิดซ้ำดูนะคะ อินชาอัลลอฮ์ก็ขออัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาให้ทั้งผู้สอนแล้วก็ผู้เรียนได้เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ขัดเกลา ทั้งจิตใจนะคะ แล้วก็ขัดเกลาทั้งเรื่องของเอ่อวิธีการอ่าน เอ่อการอ่าน หลักสูตรกิรอตีเนี่ยไปด้วยกันนะคะ ก็หากมีสิ่งใดผิดพลาดไปก็ต้องขอมาอัฟไว้ในณที่นี้ด้วยค่ะ ก็สามารถติชมแล้วก็ แนะนำมาได้นะคะ ยินดีที่จะ ปรับปรุงแก้ไขถ้าหากสิ่งนั้นมันเป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันค่ะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่ายะซากุมุลลอฮุคอยรอนค่ะ ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลันตะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยก อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ